สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้น้องทิพย์ก็จะมา จะมา อ่า มีคลิปหนึ่งที่น้องทิพย์ว่า อ่า ไปกดเงินให้เพื่อนที่อยู่เมืองลานะคะ แล้วก็มีความคิดว่าอยากจะมาเล่าเรื่องเมืองลาให้พี่ๆทุกคนได้รับฟังนะคะ อย่างที่น้องทิพย์ได้มีประสบการณ์หรือรู้เรื่องในเกี่ยวกับเมืองลามานิดนึงนะคะ แล้วก็เอ่อหลายๆคนก็สงสัยว่าเมืองลาเป็นเมืองอะไรอยู่ติดอะไรนู่นนี่นั่นเนาะ น้องทิพย์ก็จะมาไขข้องให้ รับรู้ให้แบบ เอ่อให้แบบกระจ่างไปเลยนะคะ วันนี้น้องทิพย์ก็เลยมาอยู่ที่นาก็อยากจะมาเล่าประสบการณ์ให้พี่ๆทุกคนได้ฟังนะคะ มาดูกันนะคะ นี่ดูดิ พี่ๆทุกคน น้องทิพย์ตอนนี้น้องทิพย์จะพาพี่ๆทุกคนดู ไร่มันฝรั่งก่อนนะคะ เพราะว่า เอ่อถามว่าในบ้านน้องทิพย์อะทำ ทำงานอะไรนะคะทำอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ทำเกษตรกรนั่นแหละ แล้วก็เอ่อบ้านน้องทิพย์อะจะเป็นคนปลูกมันฝรั่งเยอะมากเลยนะคะ คือเยอะที่สุดในเชียงตุงเลยก็ว่าได้นะคะ ก็มีที่บ้านน้องทิพย์นี่แหละ คือถ้าอยากจะมาซื้อมันฝรั่งหรืออยากจะมา เห็นไร่สวนมันฝรั่งก็อยู่ที่บ้านน้องทิพย์นี่แหละ อันนี้ก็จะเป็นส่วนเล็กๆเองนะคะ คือทางเนี้ยดู มันจะเป็นมันฝรั่งหมดเลยเนี่ย ทางนี้มาถึงตรงนี้ มันฝรั่งหมดเลย แล้วก็ จะมีส่วนทางนู้นอีก ทางนู้นยังมีเยอะมากเลยทางนู้นที่แบบ เอ่อ ที่แบบทางนู้นอะที่เขาเรียกว่าล่างล่างหมู่ว่านอะเออล่างหมู่ว่านล่างหมู่ว่านอะทางนู้นอะก็จะมีมันฝรั่งเป็นไร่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 แบบนี้หมดเลยนะคะ ก็เนี่ยมาอยู่ที่ไร่มันฝรั่งเนาะพี่ๆทุกคน วันนี้ก็จะมา พูดคุยเรื่องเกี่ยวกับเมืองลาให้พี่ๆทุกคนได้รับฟังนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมาฟังกันนะคะ เดี๋ยวเราไปนั่งหาที่มุมสวยๆนั่งแล้วก็พูดคุยเรื่องแล้วก็เดี๋ยวจะเอา แผนที่ออกมาให้พี่ๆทุกคนได้เข้าใจง่ายที่สุดนะคะ ว่าเมืองลาอยู่จุดไหนของเชียงตุง แล้วก็ เมืองลาเป็นเขตอะไรเป็นอะไรเป็นนู่นเป็นนี่เนาะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ไหว้แบบสุภาพหน่อยนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวตกไป เดี๋ยวน้องทิพย์จะมา พูดเรื่องเกี่ยวกับเมืองลานะคะ อันดับแรกน้องทิพย์ก็ต้องแนะนำเมืองลาก่อนนะคะ ว่าอยู่จุดไหนของ อยู่จุดไหนของเชียงตุงนะคะ แล้วก็ห่างจากเชียงตุงไปกี่กิโลนะคะ แล้วเชียงตุงไปทางไหนของเชียงตุงถึงจะไปถึงเมืองลาได้เนาะอืม นี่นะคะ ก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับเมืองลานะคะ คือเมืองลา เมืองลานะคะ ก็ เป็น เขตปกครองของตนเองนะคะ ไม่มีไม่มีใครมาปกครองเนาะ เป็นเขตปกครองของตนเอง เมืองลาห่างจากเชียงตุงกี่กิโลนะคะ มันจะมีสองเส้นทางนะคะ เมืองเอ่อทางเชียงตุงเราจะไป ไปทางเอ่อไปไปไปเข้าไปเมืองลาได้มีสองเส้นทางนะคะ คือเส้นทางแรกๆสมัยก่อนที่ใช้อยู่ประจำคือหลายปีที่เขายังไม่ปิดเนาะ ก็ไปทางกัดฟ้านะคะ ไปกันไปทางกัดฟ้านะคะ ไปทางตะวันเอ่อตะวันตกของตะวันตกเฉียงใต้นะคะ อืม น้องทิพย์อยู่ตะวันตกเฉียงเหนือทางเอ่อไปไปไปทางตะวันตกเฉียงใต้นะคะ ทางเมืองลาก็จะมีสองเส้นนะคะ ก็ทางนั้นอ่ะจะไปประมาณแค่ เก้าสิบกิโล เก้าสิบกิโลเองนะคะ ก็ไปถึงเมืองลาแล้วนะคะ ถ้าไปทาง ถ้าไปทางเอ่อกัดฟ้าเนาะเออเส้นทางกัดฟ้ามันจะตรงกว่า อ่าเส้นทางอีกเส้นทางนึงนะคะ อีกเส้นทางนึงก็ไปทางกัดเต่านะคะ มันก็เส้นทางมันก็ไปแบบนี้นะ มันกัดเต่ากับกัดฟ้า มันมันแค่แบบ มันแค่แบบ ห่างกันแค่ ห่างกันก็ไม่ใช่ มันแค่แบบอยู่คนละฝั่งกันของ แม่น้ำแม่น้ำขืนเองนะคะ จริงๆมันเป็นสายเดียวกันเลยนะคะ ก็จริงๆมาทางเอ่อมาทางตอนเนี้ยทางกัดฟ้าเขาปิดแล้วนะคะ ปัจจุบันนี้เขาจะใช้เส้นทางทางกระเต่ามากกว่านะคะ ทางกระเต่ามันก็จะไปคดเคี้ยวและก็เอ่อคดเคี้ยวไปหน่อยนะคะ มันก็จะทำให้ไปสู่เมืองเมืองลาไกลไกลกว่านิดนึงนะคะ คือถ้าไปทางกัดเต่าก็ร้อยประมาณ ร้อยยี่สิบร้อยสิบ ร้อย ยี่สิบเอ่อยี่สิบต้นๆน่ะ ประมาณร้อยยี่สิบต้นๆนะคะ ก็ไปถึงเมืองลาเนาะ ก็ถ้าไปทางกัดเต่าก็ต้องผ่านผ่านทางเมืองยาง เมืองยางก่อนถึงจะไปเอ่อถึงเมืองลานะคะ แต่ถ้าเมื่อก่อนก็ไม่ ไม่ต้องผ่านเมืองเมืองยางนะ ไม่ต้องผ่านเมืองยาง ก็อ้อมไปถึงเมืองลาได้เลยนะคะ แต่นี่คือเขาปิดทางทางที่ทางที่แบบถนนที่ดีแล้วก็ใกล้เขาก็ปิดแล้วนะคะ ปิดเอ่อปิดด่านเนาะเออทางเมืองลาเขาปิดด่านแล้ว ไม่ใช่ทางเมืองลาดิทาง ทางประเทศพม่าเราอ่ะปิดด่านทางเข้าไปทางเมืองลาทางเส้นทางที่แบบ เอ่อที่แบบใกล้เนาะเออเขาก็ปิดแล้วก็มาทางอ้อมทางเมืองเมืองเมืองลาเนาะทางทางเมืองยางนะคะเออต้องเข้าทางเข้าทางเมืองยางไปนะคะก็ไปทางกัดเต่านะคะตอนนี้เขาเปิดไปที่กัดเต่านะคะก็จะมีสองเส้นทางนะคะที่เข้าไปในเมืองเมืองเมืองลาได้นะคะ แล้วก็มามาดูกันว่า เออ เมืองลา เมืองลากับ เอ่อเมืองลากับเชียงตุงแล้วก็ประเทศพม่าแล้วก็ แล้วก็เอ่อจีนนะคะอยู่ อยู่ใกล้กันขนาดไหนนะคะจริงๆอ่ะเมืองลามันจะเป็นเมืองเล็กๆแบบเมืองเล็กๆอยู่ติดกับจีนนะคะติดกับฝั่งจีนนะคะแล้วก็ติดกับฝั่งพม่านะคะแต่สมัยก่อนน่ะ เอ่อเดี๋ยวจะมาพูดให้นะคะคือสมัยก่อนเมืองลาจะเป็นเขต เขตของ เขตของประเทศพม่าเรานะคะเขตของประเทศพม่าเราแต่นี่คือแบบอย่างที่พี่ๆทุกคนได้เอ่อได้รู้เนาะว่าเกี่ยวกับเอ่อจีนนะคะจีนอ่ะเขาจะเขาจะ เขาจะนิยมกันคือถ้าเมืองไหนติดกับเมืองเขาอ่ะติดกับติดกับประเทศเขาอ่ะเออติดกับประเทศเขาเขาก็จะ เขาก็จะชอบที่แบบ นักลงทุนน่ะนักลงทุนใหญ่ๆอ่ะก็จะชอบที่มาเช่าที่ดินใช่ไหมมาเช่าที่ดินฝั่งฝั่งนั้นน่ะเออมาเช่าที่ดินนั้นแบบกี่ปีหลายปีหลายสิบปีแบบเนี้ยให้กับประเทศประเทศนั้นๆเนาะเออเขาก็จะชอบแบบนั้นใช่ไหมคะก็ส่วนมากนะคะที่จะเห็นกันนะคะก็ก็จะประประมาณนั้นก็สมัยก่อนก็คือทางทางจีนอ่ะเขาก็มาเขาก็อยากจะมาลงทุนเมืองลาก็ติดกับประเทศเขาเนาะเขาก็ออกมาลงทุนที่ประเทศประเทศเอ่อประเทศเมืองลานี่เนาะ ประเทศเมืองลาไม่ใช่ประเทศพม่าเราก็ติดกับเขาแล้วทีนี้เขาก็ เขตเขตเมืองลาก็ใกล้เขาเขาก็เลย เอ่อเขาก็เลยเช่าที่ดินแล้วก็ทำเป็นธุรกิจของเขามาถึงแบบกี่ปีกี่ร้อยปีอันนี้เราไม่รู้นะคะเราก็รู้ในจากเอ่อคนเฒ่าคนแก่ที่เขา เล่าสู่กันมานะคะว่า เอ่อประเทศประเทศ ประเทศจีนอะมามาเช่าเมืองลาเป็นธุรกิจก่อนนะคะก็ไม่รู้ว่ากี่ปีนะคะตอนนี้คือเอ่อตอนนี้คือ ทางประเทศพม่าเราก็อยากจะไปเอาเมืองลาคืนเป็นของเหมือนแบบ เหมือนแบบควบคุมได้ตัวลูกควบคุมได้แบบเนี้ยเออจะเอามาเป็นควบคุมได้แบบเนี้ยแต่มันมันเอามาแบบนั้นไม่ได้แล้วเพราะว่า เอ่อมันผิดอะไรไปอะไรก็ไม่รู้อันนี้ก็ยุ่งยากก็เป็นเอ่อก็ก็เลยแบบปิดปิดทางไปปิดทางไปทางหนึ่งนะคะก็ทาง ตอนเนี้ยทางประเทศ ตอนเนี้ยทางเมืองลาก็กลายเป็นเมืองที่แบบเป็นปกครองด้วยตัวเองนะคะ คือไม่เป็นคนจีนมาปกครอง ไม่เป็นพม่าไปปกครองนะ ก็มันก็มีเจ้าเมืองในเมืองลาอยู่ อยู่นะคะ มีเจ้าเมืองนะคะ มันมีเจ้าเมือง มีคนที่สั่งทำทุนเอ่อนู่นนี่นั่นได้นะคะ ที่เมืองลานะคะ แล้วมาถามกันว่าเมืองลา ก็ทุกคนนะคะ ก็ต้องมีบัตรประจำตัวเนาะ อย่างเช่น บัตรประชาชน บัตรต่างๆนะคะ ที่เมืองลาเขาจะใช้อะไร ใช้ของจีนหรือใช้ของพม่านะคะ คือจริงๆก็คือ คือแบบนี้นะคะ คือจริงๆอ่ะพม่าอ๋อจริงๆอ่ะเมืองเมืองลาเป็นของพม่าเนาะ ตั้งแต่สมัยสมัยไหนแล้วก็คือพ่อแม่พี่น้องทางอยู่เมืองลาก็ต้องใช้บัตรประชาชนของพม่าอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีการเจรจากันนะคะ ก็ เออพม่าเราก็ไม่ออกกฎหมายให้เมืองลาไม่ได้นะคะ ออกกฎหมายให้เมืองลาเป็นแบบนี้แบบนี้ ให้เมืองลามา เอ่อใช้กฎหมายของเราไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขามีกฎของเขาอยู่นะคะ ก็ใช้ได้แต่บัตรประชาชนนะคะ ก็บังคับให้เขาบังคับก็ไม่ใช่นะ เพราะว่าเขาก็เป็นเป็นเป็นเขตของประเทศพม่าเราอยู่แล้วก็เลยต้องใช้บัตรประชาชนของพม่านะคะ เป็นเขตของพม่านะคะ แต่ปกครองด้วยตัวเองเนาะเออจะเป็นประมาณนี้ เขาก็ใช้บัตรประชาชนของพม่าอยู่นะคะ ตอนนี้แต่ เอ่อแต่โรงเรียนพม่าก็ไป เอ่อโรงเรียนรัฐบาลก็ไปสอนที่เมืองลาได้อยู่นะคะ ทางทางคนเมืองลาเขาจะจะเรียนจะเรียนสองอย่างนะคะ เรียนของจีนด้วย เรียนของพม่าด้วยนะคะ แต่ส่วนมากถามว่าคนคนเมืองลานี่ เอ่อเรียน เรียนจบชั้นสิบแล้วก็มีขึ้นมหาลัยนู่นนี่นั่นมีไหม ส่วนมากน้องทิพย์ไม่เคยเห็นไม่ไม่เคยมีแบบคนเมืองลามา มา มาเรียนที่เชียงตุงอะไรประมาณนี้เนาะไม่รู้ว่าเขาจะไปทางเมืองเอ่อเมืองต่างๆเนาะแต่เชียงตุงเราอะไม่เคยเห็นคนเมืองลามาเรียนมหาวิทยาลัยเลยนะคะ เพราะว่า ทางเมืองลาก็อาจจะไม่ถึงอาจจะไม่มีถึงชั้นสิบด้วยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าเขาก็จะเรียนรู้แต่ภาษาของพม่าได้นิดนึง แล้วก็ เรียนภาษาจีนนิดนึง เพราะว่าเมืองเมืองลาเป็นเมืองที่แบบ ธุรกิจเยอะมากที่สุด แล้วก็คนทำงานก็ ก็ทำได้ดีมากที่สุดนะคะ เพราะว่า ต่างๆ เมืองต่างๆ เมืองเหมือนเชียงตุงเราก็ไปทำงานเมืองลาวแบบเขาทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอ่ะเขาต้องการคนเยอะๆอ่ะทำงานอ่ะ เพราะว่าเมืองลาเป็นเมืองธุรกิจนะคะ ก็เลยแบบเขาก็ไม่จำเป็นที่แบบการศึกษานะคะ การศึกษาของเขาอ่ะไม่จำเป็นที่แบบเรียนสูงๆนะคะ ขอแค่เรียนอ่านหนังสือได้ เขียนได้ เอ่อรู้เรื่องทุกอย่างแบบนี้เขาก็ ออกกันไปแล้วก็ไปทำงานกันแล้วนะคะ เหมือนน้องทิพย์มีเพื่อนของเอ่อเมืองลานะคะ ที่เห็นเห็นอยู่ก็คือเขาอายุแค่สิบสามปีนะคะ เพราะตอนเด็กๆเขาก็เรียนนะคะ เขาเรียนหนังสือ แล้วก็เรียนหนังสือมาจนถึงสิบสามปีพอเขาอ่านอะไรได้หมดแล้วก็เขาก็ เขาก็ไปทำงานของเขาไปนะคะทำงานของธุรกิจเอ้ยธุรกิจที่คนเขาทำงานกันอะทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะสองคือไม่มีการแบบไม่มีหลับไม่มีนอนนะก็มีมีทำงานสองกะแบบเนี้ยสองเวลาแบบเนี้ยเออทั้งทั้งแบบโรงแรมทั้งนู่นนี่นั่นเออเป็นแบบนี้ทุกอย่างเลยนะคะที่เมืองลาก็เป็นเมืองแบบเจริญมากเจริญเอ่อถึงแม้มันเป็นเมืองเล็กๆก็ตามนะคะแต่บ้านช่องตึกใหญ่มากเลยนะคะสำหรับที่สำหรับเจริญกว่าเชียงตุงก็ว่าได้นะคะ ก็เป็นเมืองเล็กๆนะคะก็ ก็ก็จะประมาณนี้นะคะก็ตอนเอ่อเมือง เมืองลาก็เป็นเขตปกครองของตนเองแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ ปกครองด้วยตัวเองนี่เป็นอะไรมาปกครองอันนี้ก็ไม่ทราบจริงๆนะคะมันก็มีหลายอย่างอยู่นะในนั้นมันมีหลายอย่างมันมีทั้งว้ามันมีทั้งจีนมันมีทั้ง ไต เออหลายๆอย่างผสมกันอยู่นะคะในนั้นอ่ะมันมีอะไรอะไรก็ไม่รู้ที่มาปกครองนะคะอืม ก็นั่นแหละก็เมืองลาเมืองลาก็เป็นเขตของพม่าแต่แต่เนื่องด้วยที่เขาเอ่อเนื่องด้วยที่เขามีการ เขาเรียกว่ามีการ มีการเช่าที่ดินก่อนหรือมันมีอะไรการผิดพลาดอะไรก็ไม่รู้อันนี้อยู่ที่ เอ่ออยู่ที่คนคนใหญ่คนโตเขา พูดกัน ตอนสมัยก่อนเนาะอันนี้ไม่ทราบจริงๆก็มีคนเฒ่าคนแก่แค่มาพูดเฉยๆตอนที่เมืองลา
แล้วก็มาพูดปัญหา
มีเราว่าเออมันเป็นแบบนี้แบบนี้นะเราก็เลยจำเขามาแบบนี้เองนะคะก็ประวัติอะไรเราก็ไม่รู้เรื่องเลยเกี่ยวกับเมืองลานะคะอยู่ๆก็เป็นเมืองปกครองด้วยตัวเองไปแล้วนะคะแล้วก็เขาก็ใช้บัตรประชาชนพม่าอยู่นะคะ เขาก็เป็นเขตเมืองลาเขาเขาก็จะมีบัตรประชาชนของพม่าแล้วก็บัตรสีมันก็เหมือนกันหมดอะสีมันเป็นสีแดงแบบเนี้ยเออถ้าเขามีที่อยู่มีอะไรเขาก็มีบัตรประชาชนของพม่าแล้วก็มีเอ่อเขาเรียกอะไร บ้านเด็กที่อ่ะบ้านเด็กที่แล้วก็มีผู้คนกี่คนคนคนเนี่ยมันก็จะมีเอกสารแบบเนี้ยเออเขาก็มีเหมือนเราหมดเลยนะคะเหมือนเชียงตุงเราหมดเหมือนพม่าเราหมดเลยนะคะแต่แต่แค่ว่าเขาเป็นเมืองแค่ปกครอง ของตนเองไม่อยู่ในใต้กฎหมายของใครแค่นั้นเองนะคะเมืองลานี่ก็เดี๋ยวจะเอาแผนที่ขึ้นมาให้พี่ๆทุกคนได้เห็นนะคะว่าเมืองลานี่มันติดกับอะไรบ้างนะคะมันมันอยู่ติดกับอันเมืองไหนบ้างนะคะจริงๆมันอยู่ติดกับจีนกับพม่านะคะมันก็เลยมันอยู่เป็นเมืองเล็กๆของตัวเองปกครองด้วยตัวเองไม่มีจีนมาปกครองไม่มีพม่าไปปกครองนะมันอยู่ที่ส่วนของเขาเองนะคะที่เมืองลา นะคะก็ถ้าใครอยากจะเห็นในในคลิปเมืองลานะคะก็ย้อนไปดูเที่ยวเมืองลาคลิปสมัยก่อนที่น้องทิพย์เคยไปเที่ยวกับน้องหอมพองนะคะก็ไปดูได้นะคะเมืองเอ่อบ้านเมืองเขาก็ใหญ่ตัวอลังการมากเลยนะคะแต่ เอ่อแต่เมืองเขาไม่กว้างนะคะที่ถ่ายได้ก็ประมาณนั้นเองนะคะไม่กว้างมันก็มีแค่ส่วนเอ่อ ไม่เยอะนะคะมันก็มีแค่นิดนึงเองแต่ว่าเขาจะทำตึกใหญ่ๆคนก็แน่นมากคนก็เยอะมากนะคะคนมาทุกที่ทุกทางมามาทำงานนะคะแล้วก็ธุรกิจเขาที่เมืองลาก็ส่วนมากเขาจะทำธุรกิจอะไรก็คือคาสิโนนะคะอันดับหนึ่งเป็นคาสิโนนะคะในเมืองลานะคะ เอ่ออันนี้ก็ใครๆก็รู้กันถ้าเมืองลานี่มีคาสิโนอันดับอันอันดับหนึ่งนะคะ ดีที่ดีที่สุดมั้งก็บอกก็ว่าได้นะทุกคนก็ไปทำงานกันแบบเนี้ย เป็นเป็นเป็นเมืองที่แบบ มีการพนันกันคาสิโนกันแบบเนี้ยเยอะมากที่สุดนะคะเมืองลา ก็น่าจะพอเข้าใจบ้างแล้วนะคะวันนี้น้องทิพย์ก็มาทำตามที่น้องทิพย์พูดไปแล้วนะคะว่าน้องทิพย์เอ่อถ้าพี่ๆคนไหนอยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับเมืองลาก็มีหลายท่านหลายเยอะมากเลยอยากจะรู้เกี่ยวกับเมืองลานะคะก็มาพูดแล้วนะคะพี่ๆทุกคน โอเคค่ะก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องทิพย์ด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยจะได้มีกำลังใจทำคลิปสู้ๆต่อไปนะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้น้องทิพย์ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีนะคะบ๊ายบาย